นี่
นะครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้
เนี่ยครับ
มีสี่จุดเนาะครับเนาะ
ครับผม
หนึ่ง สอง สาม สี่
แม่น แม่นครับ แม่น แม่นครับ
สี่
แต่ว่าถ้าเกิดเราพูดคุยกันด้วยอารมณ์สิเป็นเรื่องใหญ่ทันทีนะครับพี่น้อง ถ้าเกิดเราพูดคุยด้วยเหตุผลนะครับ จะเป็นเรื่องเล็กๆ นะครับพี่น้อง แล้วก็จบกันด้วยดีนะ สวัสดีครับ พ้อกับบ่าวเล่นะครับ มื้อนี้บ่าวเล่ก็มาพูดคุยนะพี่น้องเนาะ มาชี้แจงเนาะ ทีแรกบ่าวเล่ก็คิดว่าสิบ่ถ่ายนะพี่น้อง แต่ว่ามันเคสนี้ถือว่าเป็นเคสตัวอย่างนะพี่น้อง เป็นเคสที่แนะนำเนาะ เป็นเคสที่เป็นอุทาหรณ์นะครับพ่อพี่น้อง ว่าเราเฮ็ดจั่งใดนะครับ ควรเฮ็ดจั่งใดเนาะ ทีแรกคิดอยู่พักหนึ่งว่าสิเฮ็ดดีบ่พี่น้อง สิถ่ายคลิปดีบ่เนาะ ก็คิดไปคิดมา ก็สิถ่ายเก็บบรรยากาศ เก็บคลิปเรื่องราวเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใดนะพี่น้อง เรื่องราวมันเกิดขึ้นเพราะอะไร เรื่องอะไรเนาะ ทำไมเนาะ นี่นะครับ คลิปนี้ก็อยากจะมาเผยแพร่นะพี่น้อง อยากให้พ่อพี่น้องเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ใส่กดไลค์ ใส่กันแชร์เนาะ เพราะว่าเป็นคลิปที่มีประโยชน์เนาะ ในสังคมไทยเฮาเนาะพี่น้อง เป็นคลิป บางคนอาจคิดว่าเป็นเล็กเล็กน้อยๆ นะครับเนาะ บางคนคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเฮาพูดคุยกันด้วยอารมณ์สิเป็นเรื่องใหญ่ทันทีนะครับพี่น้อง ถ้าเกิดเฮาพูดคุยด้วยเหตุผลนะครับ จะเป็นเรื่องเล็กๆ นะครับพี่น้อง แล้วก็จบกันด้วยดีนะ ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเล่ bannok นะครับ มื้อนี้บ่าวเล่ก็สิมาเก็บบรรยากาศนะพี่น้อง พูดคุยกับพี่กับน้องเนาะ กำลังสิเดินทางไปนะพี่น้อง ไปเคลมรถนะครับ เรื่องเกิดขึ้นเนาะ ประมาณได้ 2-3 มื้อนะครับพี่น้อง บ่าวเล่ก็พอดีเดินทางเอารถมาเคลมเนาะ พอดีเลิกงานนะครับ พอดีเลิกงานพอดีนะครับ ก็สิเอารถมาเคลมนะครับ อู่ประกันเนาะ ก็เลยคิดว่า เออ เอาคลิปนี้ลงเนาะพี่น้อง เพราะว่ามีประโยชน์นะ ก็ต้นเหตุก็คือ การเฉี่ยวชนของรถยนต์เนาะพี่น้องเนาะ รถบ่าวเล่กับรถคู่กรณีนะครับ รถคู่กรณีเพิ่นก็เป็นผู้หญิงนะครับเนาะ เฮาก็ได้เป็นคนไทยนำกัน เฮาก็พูดคุยกันด้วยเหตุผลเนาะ บ่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าเป็นผู้ใดก็ตามนะครับ เฮาคุยกันด้วยเหตุผลทุกอย่างจะจบได้ดีเนาะ นะครับ เฮาก็อย่าใช้ความรุนแรง อย่าใช้ปากเสียงนะครับ ให้ใช้ความนอบน้อมถ่อมตนนะครับ บ่ว่าเฮาจะผิดจะถูกเนาะ เฮาต้องใช้ข้อนี้ก่อนนะครับ นอบน้อมถ่อมตนไปก่อนนะครับ ทุกอย่างก็จะดีเองเนาะ แต่ที่เพิ่นอารมณ์ร้ายมา เฮาเย็นไปนะครับเนาะ เพิ่นก็ยังชะงักเนาะพ่อแม่พี่น้อง อย่าไปนอนตะลอนใส่กันนะครับ เรื่องราวสิเกิดขึ้นได้ อาจจะเกิดการทะเลาะวิวาทได้นะพ่อพี่น้อง เรื่องจั่งซี้เนาะ เพราะว่าบ่รู้ว่าผู้หนึ่งก็คิดว่าเจ้าของถูก ผู้หนึ่งคิดว่าเจ้าของถูกเนาะ แล้วก็เกิดอารมณ์เนาะ บางคนก็ฟ้าวไปนั่นไปนี่นะครับเนาะ อาจจะมีอารมณ์เกิดขึ้นได้นะครับ คลิปนี้สิเป็นอุทาหรณ์นะ เป็นคลิปตัวอย่าง คลิปที่มาเว้านะครับ อาจจะเป็นคลิป หลายๆคนอาจจะเคยเกิดเหตุเลย บ่เคยเกิดเหตุเนาะ แต่หลายๆคนอาจจะมีอารมณ์นะพี่น้อง ทุกคนต้องมีอารมณ์เนาะ เพราะว่ารถเฮาเกิดการเฉี่ยวชนขึ้นมาเนาะ ทำไมต้องมาชนเรา ทำไมเราขับดีแล้ว ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าก็โทษไผบ่ได้นะพี่น้อง จะโทษคู่กรณีก็บ่ได้ โทษตัวเจ้าของก็บ่ได้นะ มันเป็นอุบัติเหตุนะ บ่มีไผอยากให้เกิดขึ้นนะครับ เนาะ ก็มาเว้านะพี่น้อง เป็นเคสตัวอย่างนะพี่น้อง เป็นสิ่งดีๆเนาะ อยากให้ทุกคนเฮ็ดตาม ทุกอย่างก็จะจบด้วยดีนะ ก็เฮาก็บ่ได้ ก็ขอเข้าประเด็นเลยเนาะว่า เข้าประเด็นเลยนะ เลยว่าประมาณ เฮาก็เจรจากันด้วยดีนะพ่อพี่น้องนะ เจรจากัน พูดคุยกันดีนะ ใช้คำวาจาที่ดีๆเนาะ และเหมาะสมเนาะ อย่าใช้คำรุนแรงใส่กันนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดเป็นเรื่องใหญ่ได้นะพี่น้อง เกิดการบ่พอใจของกันได้นะครับ มันก็เกิดการตกลงนะครับ การตกลงและตกทุกอย่าง เรื่องทุกอย่างนี่มันสิดีเนาะ แต่ว่าคันเพิ่นอารมณ์ร้อนมากอะ เฮาก็อย่าไปร้อนนำเพิ่นเด้อพ่อพี่น้องเนาะ เฮาก็เตือนสติเจ้าของไว้นะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องเย็นนะครับ <laughs> ถึงเพิ่นจะร้อนมากก็ปล่อยเพิ่นนะครับ สักครู่หนึ่ง เฮาพูดด้วยเหตุผล พูดจาหวานๆเนาะ พูดด้วยเหตุผลทุกอย่างชี้แจงไปนะครับ เพิ่นก็สิดีเองนะครับ เพิ่นก็จากเพิ่นอารมณ์ร้อนๆ เพิ่นก็สิดีเอง ลดลงมาเนาะ จาก 100 ก็มา 80 50 จั่งซี้นะพี่น้องเนาะ สักครู่หนึ่งนะ แล้วเพิ่นก็ตกลงกันได้นะ มองในเหตุผลต่างๆ เฮาก็ทุกคนนะครับ ถ้าเฮาเว้าจากันดี ทุกอย่างก็จะดีเองนะครับ นะครับ คลิปนี้ก็มีประโยชน์จั่งใด พ่อพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะ บอกต่อนะพ่อพี่น้อง เฮาก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมเฮานะครับ บ่ว่าจะเป็น อาจจะเกิดเรื่องแบบนี้มันเกิดได้ทุกอย่างนะพี่น้อง เกิดได้ทุกที่ทุกเวลานะ เฮาก็บ่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าเคสของบ่าวเล็กอะ ถือว่าบ่ได้ชนหนักเนาะ เคสนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเคสที่ว่าชนเบานะครับทุกคน ชนเบานะครับ ก็มีการขูดถลอกของบังโคลนหน้า แล้วก็กันชนเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวบ่าวเล็กสิไปอู่เนาะ สิไปตีราคาประกัน เฮาก็คุยกันด้วยดีกับคู่กรณีเนาะ เฮาประกันเฮาก็มาเคลมเรียบร้อยเนาะ เฮาสิเอาใบนี้ไปตีราคาเนาะ ให้การซ่อมนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็สิปีใหม่แล้วครับ เฮาก็สิ่งใดบ่ดีก็ปล่อยไปนะพ่อพี่น้อง อย่าไปถือสากันเด้อนะ ทุกคนเนาะ อย่าไปถือสากันนะครับ ฮักแพงกันไว้นะ คนเฮาเนาะ คนไทยคนหยังฮักกันเด้อพี่น้อง เฮาทะเลาะกันไปมันก็บ่มีประโยชน์หยังดอกครับเนาะ จั่งซี้มันดีนะครับ เฮาก็สามารถ มีพ้อกันได้เนาะ เฮาอาจจะไปรถเสีย รถน้ำมันเบิด หรือว่ารถยางรั่วทางบ้านเพิ่นก็ได้เด้อพี่น้อง เฮาบ่ฮู้เด้ว่ามันจะไปเกิดขึ้น เฮาบ่ฮู้วันเวลาเนาะ คนเราต้องเดินทางเนาะ เพิ่นเห็นว่า โอ้ย น้องชายคนนี้ อ๋อ คนที่เคยรถชนกัน เออ น้องก็นิสัยดีเนาะ ตกลงกันได้ดี จั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นก็เต็มใจช่วยเหลือเฮาเนาะ พ่อแม่พี่น้อง คันมื้อใดที่เฮาแบบอารมณ์ร้ายใส่กันแล้วแบบจบกันบ่สวย บ่มีไผช่วยเฮานะครับ รับรองบ่มีไผช่วยเฮาแน่นอนครับทุกคน นะครับเนาะ นะครับ นี่แหละครับ ใกล้ถึงฮอดปีใหม่แล้วเนาะทุกคน เคสนี้ก็เคสตัวอย่างเนาะพ่อพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นสาวโรงงาน บ่ว่าจะเป็นสาวบริษัทต่างๆ เนาะ ที่เดินทางทำงานกรุงเทพฯ กรุงไทย หรือว่าทางชลบุรี ทางพุ้นเนาะ ทำงานต่างจังหวัดก็ไกลบ้านเนาะ เพราะว่าชาวอีสานเฮา หรือว่าชาวทุกๆ จังหวัดแหละครับ เดินทางกลับบ้าน โปรดใช้ความระมัดระวังแหน่เด้อเนาะ แล้วก็คันมีเกิดอุบัติเหตุกัน ก็แต่บ่อยากให้เกิดไปทั้งสิ้นนะครับเนาะ ก็พูดคุยกันดีๆ นะครับเนาะ ตกลงกันดีๆ เด้อ อย่าใช้ความรุนแรงกันเนาะ นะครับ กลับบ้านกลับช่องนะครับ ปลอดภัยทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็มาพูดคุยนะครับ เป็นคลิปตัวอย่างซื่อนะครับ ว่าพี่น้องว่าควรใจเย็นเนาะ อย่าใส่อารมณ์นำกันนะครับเนาะ นี่ครับ คลิปนี้ก็คันมีประโยชน์หรือบ่หลายก็น้อยเนาะพี่น้องนะ ก็พี่น้องก็ฝากคอมเมนต์มานี่เด้อว่าบ่ได้เว้ามามันเป็นสิ่งที่ดีบ่เนาะ ซอยมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันเนาะ ว่าเรื่องราวมันสิ่งที่ดีเป็นประโยชน์บ่ ประมาณนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> โอเคครับ บ่าวเล่ก็สิเดินทางไปแล้วเนาะพี่น้องนะ กำลังเดินทางไปอู่ก่อนนะครับนะ สิเก็บบรรยากาศเล็กน้อยสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ตอนเดินทางนะครับ ไปกันนะครับพ่อพี่น้อง บ่าวเล่ก็สิพาเดินทางกันนะครับ ไปอู่ซ่อมรถเฮานะครับ ว่าเพิ่นสิตีราคาให้เฮาจั่งใดเนาะ นี่ครับ อยู่ตอนนี้เฮาบ่าวเล่อยู่บ้านขามนะพี่น้อง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีเฮานะครับเนาะ อู่สิอยู่ข้างหน้าประมาณอีก 3 กิโลเมตรนะครับเนาะ บ่าวเล่ตัดสินใจมาถ่ายคลิปนี้นะ เพื่อเป็นอุทาหรณ์นะพ่อพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นประโยชน์บ่มากก็น้อยนะครับ พ้อกันตอนถึงอู่นะครับพ่อพี่น้อง สวัสดีครับทุกคนเนาะ บ่าวเล่ก็มาฮอดอู่แล้วนะครับเนาะ มันก็บ่เป็นหยังหลายนะครับเนาะ มันจะเป็นแค่กันชนหน้านะครับ กันชนหน้านะพ่อพี่น้องเนาะ ตอนจุดนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังให้เจ้าของอู่เพิ่นประเมินนะพี่น้องนะ ไปจอดมื้อใดนะ นี่ครับ นี่ครับ มันกับกันสึกนิดหน่อยนะครับ
นี่
นะครับ
สอง สาม สี่ อันนี้คิว
เนี่ยครับ
สี่จุดนะครับเนาะ
ครับผม
หนึ่ง สอง สาม สี่
แม่น แม่นครับ แม่น แม่นครับ
สี่
นี่เนาะทุกคน เดี๋ยวเฮากะกำลังยื่นเอกสารเนาะ ยื่นเอกสารถ่ายคลิปเนาะ คลิปนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะพ่อพี่น้องนะ เฮากะคันตกลงกันดีๆ ก็สิง่ายนะพี่น้อง คลิปนี้เฮากะอย่าใส่ความรุนแรงนะ อย่าใจร้อนใส่กันนะครับ มาซ่อมแล้วก็แล้วนะทุกคนนะ เฮาบ่ได้ฟ้าวบ่ได้หยังนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเฮาไปพ้อกันหม่องอื่นนะพ่อพี่น้องนะ เดี๋ยวให้ช่างเพิ่นเฮ็ดงานนะ เดี๋ยวเฮาสิมาจอดมื้อใด เฮาบ่ได้สิเก็บบรรยากาศอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ คันพ่อพี่น้องมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเล่เด้อเนาะนะครับ นี่นะครับ อู่เพิ่นรับเคลมประกันนะครับ อู่เพิ่นตั้งอยู่บ้านขามเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ครับ คันผู้ใดสอบถามได้นะครับ ว่าอู่อยู่หม่องใด อู่ชื่อหยังนะครับ แล้วบ่าวเล่สิคอมเมนต์ให้เนาะ โอเคครับ ไปพ้อกันหม่องอื่นนะครับ เนี่ยพี่น้อง ก่อนเฮาสิไปนะ เรียบร้อยนะครับ เคลมบ่โดนนะพ่อพี่น้อง เจ้าหน้าที่เพิ่นก็มาเคลมมาเอาใบเลขคัสซีหยังเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ได้นะครับ ขอบคุณครับ อ๋อ ขอบคุณครับ ประมาณหลังปีใหม่มาครับ
แม่นค่ะ
แม่นนะครับเนาะ
หลังปีใหม่ก็อู่หยุดฮอดวันที่ 3 ค่ะ
เอาที่ 3 เนาะครับเนาะโอเคครับ
แม่นหลังวันที่ 3 พี่ก็จั่งเข้ามาค่ะ
อ๋อ
ที่พี่สะดวก พี่แบบว่าบ่ใส่รถ
สวัสดีครับ เฮาก็เรียบร้อยนะครับพี่น้องเนาะ เฮาก็สิออกเดินทางออกจากอู่นะครับ ช่างเพิ่นก็เฮ็ดงานกันอยู่ข้างในนะครับ เฮาบ่ได้ว่าอยากกวนเพิ่นปานใดนะครับเนาะ <laughs> นะครับ รถก็มีรถชนหนักชนเบามาแน่ทุกคน ก็ได้นำบัตรมาแล้วก็เฮ็ดเอกสารเรียบร้อยนะครับพ่อพี่น้องเนาะ แต่ว่ารถเพิ่นก็หลายแฮงนะ อู่ประกันนะครับ รับประมาณ 10 กว่าประกันเลยเนาะครับเนาะ อู่ใหญ่นะครับ แล้วบ่ได้สิเดินทางกลับแล้วนะครับพ่อพี่น้อง พ้อกันนะครับเนาะ บ่ได้สิไปต่อนะครับ ขออนุญาตขับรถก่อนนะครับพ่อพี่น้อง งั้นทุกคน เฮาก็มาหาซื้อหยังกินเนาะ หลังจากที่เฮากลับมาจากอู่นะครับ เพิ่งมาฮอดข้างกองบินนะครับ บ่าวเล่ว่าสิไปหาซื้อมะพร้าวปั่นนะครับ มะพร้าวปั่นอยู่ฝั่งพุ้นนะครับ ฝั่งโน้นนะครับเนาะ ข้างกองบินเราเนี่ยครับ บ้านนาควายนะ แล้วบ่าวเล่สิไปสั่งมะพร้าวปั่นนะทุกคนเนาะ รถก็หลายๆ นะครับเนาะ เลิกงานสิแหละครับ วุ่นวายนะ หามะพร้าวปั่นกินนะครับพ่อพี่น้อง มีน้ำมะพร้าวสดด้วยนะครับ บ่าวเล่มาซื้อประจำเนาะ เอาสดนะครับ สองถุงครับ แล้วก็ปั่นแก้วหนึ่งนะครับ ครับผม นี่นะ บ่าวเล่มากินประจำนะครับพ่อพี่น้อง เดี๋ยวเราเข้าร่มดีกว่า นี่นะครับ มะพร้าวปั่นนะครับ ตอนนี้อยู่บ้านนาควายนะครับพ่อพี่น้องเนาะ มีกับข้าวกับน้ำขายนะครับ ตอนกลางคืนนะ เริ่มขายตั้งแต่ 4 โมงเนาะพี่น้อง เพิ่นมาแต่บ่าย 3 ครึ่งนะครับ ปกติสิยาวไปฮอดพู้นนะครับ ข้างในพู้นนะครับเนาะ ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้อง เฮาพ้อกันข้างหน้านะครับ บ่าวเล่ว่าจะไปหยังต่อเนาะ บ่าวเล่ก็มาฮอดแล้วเนาะ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ เบิ่งหั้นจะไปตกอยู่บ่อพู้น ฝั่งพู้นนะ ตรงข้ามนะครับ ฝั่งพู้น มันหกครับพี่น้อง มันหกโพดเนาะ เตรียมเบ็ดมาแล้ว เราสิลองเบิ่ง เราสิไปตก นี่เนาะ เพิ่นให้ตกเนาะพี่น้อง มันเป็นสวนอินทรีย์สลานเนาะ นี่ครับ ลองเบิ่งว่าจะมีบ่ พ่อพี่น้อง มีปลาบ่ ฝั่งพู้นก็มีเนาะ แต่เก็บบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ นี่สวนสุขภาพเนาะพี่น้อง ออกกำลังกายนะครับ แต่ว่าเพิ่นให้ตกได้เนาะ ช่วงนี้เนาะ ก็สิห้ามเฉพาะช่วงฤดูกาลปลาวางไข่นะครับ นะ พี่น้องเฮาหาตกปลากัน มีอ้ายชายมาตกนำเนาะ นี่อ้ายชายจะมาตกนำ นี่คนละอัน เบ็ดคนละอันนะพี่น้องเฮา สิไปลุยนะครับ สิไปลุยล่ะนะครับ ตกเล่นซื่อๆ นะครับ มันม่วนนะครับพ่อพี่น้อง ไปกันครับผม ได้ไป ได้ไป
เหยื่อปลอมใส่เหยื่อ
นี่ได้เหยื่อปลอม
เหยื่อหยัง เหยื่อบ่ดิ้นเลยบ่
นี่ไงก็เหยื่อปลอมนี่แหละนี่
มีเงินแบงค์ 20 บ่
อันนี้กบ
เราจะไปซื้อเหล้ามันขาด 20 บาท
นี่ซื้อกบ
เอาให้ได้ 20 บาทเอง วันจันทร์เอาคืนให้
โอ้ย พ่อด่าน้องกันปล้นแล้วเนาะ
เอา ไม่ใช่ วิดีโออยู่บ่เนี่ย
<laughs> หลักฐานแล้วเด้อเจ้า หลักฐานมัดโตนะพ่อพี่น้อง เออ
โอ้ หมอเนี่ย
บ่ได้เด้ บ่ได้เด้อเจ้า อ่ะ พ่อพี่น้องเฮาได้ไปตกปลากับอ้ายเพิ่นเนาะ ข้างใน เดี๋ยวเก็บบรรยากาศทีนึงนะครับ ทุกคน เฮาได้เบ็ดมาแล้ว นี่ เอาสิลองมาตกกันเนาะ มันสิได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ มืออาชีพเพิ่นเนี่ย มืออาชีพเพิ่น มือสมัครเล่นเบิดล่ะครับพ่อพี่น้อง <laughs> นี่เนาะ เดี๋ยวเราจะไปตกฝั่งพุ้น เหนือลมนะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ บ่ได้เก็บบรรยากาศส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มันมีมือกล้องเนาะ คร่าวๆ นะครับ <laughs> เดี๋ยวตกก่อน เดี๋ยวบ่ได้สิมาพูดคุยกับพี่น้องอีกทีหนึ่งนะครับ นี่พี่น้อง บรรยากาศเฮา ระหว่างเลิกงานนะพี่น้องนะ เฮาก็มาตกปลา ออกกำลังกายเล่นซื่อๆ นะครับ บ่ได้หวังว่าสิได้นะพี่น้อง แม่นบ่พี่ทอม บ่หวังว่าจะได้นะ ได้บ่ได้ค่อยว่ากันนะทุกคน เขาก็ออกกำลังกายนะครับ นี่นะครับพี่น้อง บรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะ หลังจากบ่าวเล่กลับมาจากอู่นะครับเนาะ ก็มาตกปลา ตกเล่นซื่อนะครับ เอามาเบิ่งนะครับเนาะ มื้อรุ่นสิมาตีปลาหน้าดินเนาะ สิมาตกแบบใส่ลำเนาะพี่น้อง เก็บบรรยากาศนะครับ หาอยู่หากินนะครับเนาะ คลิปนี้เป็นการกีฬานะครับเนาะ ออกกำลังกาย อากาศมันหนาวอย่างนะครับ มาเฟี้ยงเล่นนะครับ ออกกำลังกายบริหารซื่อนะครับ แต่คลิปนี้สิไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ คลิปมันสิยาวเกินไปนะครับพี่น้องนะ กับบรรยากาศดีๆ นะ กับบ่าวเล่ bannok นะครับ เดี๋ยวบ่าวเล่ก็ขออนุญาตไปออกกำลังกายต่อนะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้านะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเล่เด้อนะครับ แล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะ รักษาสุขภาพนะครับเนาะ เพราะว่าช่วงนี้หนาวๆ เนาะ พ่อพี่น้อง ก็พยายามใส่ผ้าตัวใหญ่ๆ หนาๆ นะครับเนาะ <laughs> อบอุ่นร่างกายนะครับ เพราะว่าปีนี้คงสิหนาวนะครับ เพราะว่าเห็นสภาพอากาศมาแบบรถแบบปุ๊บๆ เลยครับเนาะ ก็ให้ร่ำให้รวยเด้อพ่อพี่น้องเด้อทุกคนนะครับ มาชมคลิปนี้ก็บ่าวเล่ขออนุญาตจบคลิปส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ กับบรรยากาศดีๆ นะครับพ่อพี่น้อง ขอบคุณครับ ดวงอาทิตย์กำลังตกดินนะครับ บ่าวเล่สิให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่นะครับ ฝั่งพุ้นครับ ดวงอาทิตย์กำลังตกดินนะครับ ไอพี่ทอม เมื่อยแล้วบ่
พอละ
พอกับพอซะเนาะ